สวัสดีครับกลับมาอยู่กับผมอีกครั้งนะฮะกับช่อง KappaBoi และวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงตู้ตัวละครใหม่ใน patch สองจุดสี่ นะครับที่เขาได้ทำการ confirm เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ซึ่งในตู้แรกเลยนะก็จะมีทางด้านของ Shenhe กับ Xiao และตัวละครสี่ดาวตัวใหม่ Yunjin ซึ่งทางด้านของ Shenhe เองนะครับก็จะเป็นตัวละครหอกน้ำแข็ง ห้า ดาวนะครับซึ่งจะมาในบทบาทของ support ที่จะเพิ่ม damage ให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ค่อนข้างดีไม่ว่าจะเป็น Elemental Skill Elemental Burst หรือแม้กระทั่งการโจมตีปกติเอง ก็จะเสริมทับได้ค่อนข้างดี และยังเป็นตัว damage ธาตุน้ำแข็งที่ยังทำ damage ได้อย่างต่อเนื่องอีกด้วยนะครับ และใน พี วี เองนะครับเพื่อนๆก็จะเห็นพวก Abyss Mage แบบพิเศษนะ ที่มันเป็นตระกูลพวก Lecture อะไรพวกนั้นนะฮะ และเป็นตัวธาตุไฟตัวใหม่ด้วย ซึ่งแปลว่าอะไร พวก Shenhe หรือ Ganyu ก็ยังดีอยู่เหมือนเดิมนะครับ เอาไว้ทำลายโล่พวกนี้ได้อีกด้วยนะ หรือถ้าเกิดมา สาม ตัวน้ำไฟฟ้าไฟน้ำแข็งตัวเดียวก็คือแบบสบายๆเหลือๆเลยฮะ แต่ในอีกฝั่งหนึ่งนะครับหรือก็คือตู้ Xiao นะครับ ก็จะเป็นตัวละคร ดี พี เอส จ๋าๆเลยนะสำหรับใครที่อยากจะเล่นเป็น sup ไม่แนะนำนะครับ ไม่ควรเท่าไหร่ ถึงผมจะชอบเล่นเป็น sup ก็เถอะก็คือเอามาพุ่งอย่างเดียว <laughs> ซึ่งตัว Xiao เองก็จะรีด damage ได้มากสุดก็คือตอนที่มี ulti นะครับ และโดยเฉพาะถ้าปลด ซี หก ยิ่งปลด ซี หก นะครับ ulti แล้วพุ่งไปมา damage นี่เป็นแสนๆอย่างง่ายดายมีข้อเสียอยู่ตรงที่ว่าจะต้องเป็นมอน สอง ตัวหรือมากกว่าเท่านั้นถึงจะทำ damage ได้เยอะจริงๆ แต่ถ้าเกิดถามว่าระหว่างทางนั้นคุ้มไหมจากตั้งแต่ ซี ศูนย์ จนถึง ซี หก ไม่ค่อยคุ้มสำหรับ Xiao นะครับ ซี ศูนย์ หรือ ซี หนึ่ง ก็เพียงพอแล้วนะครับ ไม่งั้นมันก็จะค่อนข้างแพงอยู่พอสมควรเลย แต่ถ้าเกิดมีงบ ซี หก ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างโกงมากๆนะ และถ้าหากว่าเพื่อนๆกำลังหาช่องทางเติมเกมสุดคุ้มอยู่ ผมก็ขอแนะนำ Razer Gold ที่จะทำให้เพื่อนๆสามารถเติมเกมได้อย่างคุ้มค่ากว่าร้อยกว่าเกมนอกเหนือจากนั้นทุกๆการเติมผ่าน Razer Gold เพื่อนๆก็จะได้รับ Razer Silver ที่สามารถเอาไปแลกรับของรางวัลอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Gaming Gear หรือ Gift Voucher ก็ตาม ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น หรือช่องทางออนไลน์อื่นๆอีกมากมาย เช่นทางเพจ Richman Shop นะครับที่เป็นตัวแทนจำหน่ายโดยตรง และเรื่องความปลอดภัยนั้นหายห่วงแน่นอนนะครับ เพราะทางร้านเองก็รับเติมแบบ ยู ไอ ดี อย่างเดียวก็มีนะครับ บวกกับทางร้านก็มีผู้ติดตามกว่า สองแสน คนแล้ว เพราะฉะนั้นเรื่องความปลอดภัยหายห่วงแน่นอนนะครับ และทางร้านเองก็ยังจัดโปรอยู่เรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจจริงๆ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ Yunjin ตัวละครสี่ดาวธาตุดินนะครับ ที่ใช้หอกเหมือนกัน ตอนนี้ก็จะกลายเป็น Polearm Impact อยู่แล้วนะ เป็นตัวละครที่จะมาในแนว support เหมือนกันนะ ก็คือเอามา support ตัวตีปกติ ไม่รู้เลยว่าใครนะ ไม่รู้เลยไม่รู้เลยจริงๆก็จะมี skill ที่จะออกแนวไปทางด้านของการสร้าง damage พร้อมสร้างโล่ด้วยไหมอันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าสร้างโล่ให้ตัวเองนี่ก็คือการสร้างโล่ให้เพื่อนร่วมทีมด้วยหรือเปล่า แต่จะมีการสร้างโล่ให้ตัวเองระหว่างที่ใช้ Elemental Skill นะครับ แล้วก็จะมี skill การ buff ให้เพื่อนอีกด้วยนะครับ ที่จะทำให้การโจมตีปกตินั้นแรงขึ้นจากค่าป้องกันของนางอีกด้วยนะครับ บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่แน่นอนแหละ เอามาให้อิโตะแน่ๆแต่สำหรับในเฟสสองนะครับก็จะมีทางด้านของตู้ปู่จงและตู้ Ganyu มาแทนนะ ซึ่งสีดาวเขายังไม่ได้ประกาศนะครับ แต่ที่แน่ๆเลยนะ สองตัวนี้เป็นตัวที่ ซี ศูนย์ ก็ให้ภาษีที่ดีมาก ถ้าเพื่อนๆต้องการ support ที่ดีเลิศไม่ว่าจะเป็นด้านไหนก็ตาม เอาปู่จงไปเลย เล่นกับธาตุอะไรก็ได้ดีไปหมดฮะ และอีกตัวหนึ่งก็ Ganyu นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆกำลังมองหาตัว damage หรือ support เอ โอ อี ที่สามารถใช้ ulti ได้ตลอดเวลานะครับ และดึงดูดมอนได้อีกด้วย Ganyu ก็ตอบโจทย์เหมือนกันฮะ ulti ได้ตลอดเวลาทำ damage เป็น เอ โอ อี ได้ตลอดเวลา ดึงดูดมอนด้วยดอกบัวของนาง คือสองตัวเนี้ยดีจริงๆ และผมบอกเลยครับว่าคนที่ยังไม่มีตัวพวกเนี้ยคิดหนัก แต่นอกจากนี้นะครับก็จะมีตัวหอกใหม่มาอีกด้วยนะ ซึ่งก็จะเป็นหอกของ Shenhe นะครับ และน่าจะมาพร้อมกับ Shenhe และ Xiao แน่ๆเลย และถ้าให้ผมเดานะตอนนี้นะ หอกใหม่ก็น่าจะมาพร้อมกับหอก Primordial Jade หรือก็คือหอกของ Xiao นะครับ ส่วนวันนี้แล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็ตัดสินใจกันดีๆนะครับ แล้วก็ขอให้เพื่อนๆสะสมเพชรไว้ได้เยอะๆ และโชคดีกับการเปิดกาชา ขอให้ได้ทองเยอะๆนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ แล้วเจอกัน เย้